ฮัลโหลครับสวัสดีครับผมก็ วันนี้อยู่ใน Private City เหมือนเช่นเคยเนาะ สำหรับวันนี้นะครับผมจะมา เลี้ยงน้อนกันนะครับผมก็ สำหรับคนที่เป็นผู้เล่นใหม่แล้วยังไม่รู้เนาะอันนี้ ก็ให้มาตามจุดเลี้ยงน้อนนะครับผมก็จะมีเป็น คาปิบาร่านะครับแล้วก็จะมีเป็นอัลปาก้าเนาะ ซึ่ง2จุดนี้ก็คือ สามารถเลี้ยงน้อนได้แล้วก็ตัวแถบหลอดอาหารมันจะไม่ลดนะครับผม เมื่อเรามาถึงจุดนะครับก็ให้เรามาที่ตัว NPC นะครับผม แล้วเราก็กดตัว E เนาะ มาเลือก Channel ได้นะครับผมก็ ผมจะเลือกเป็น Channel ที่คนน้อยๆแล้วกันเนาะ โอเค ก็เราอยากยืนมุมไหนก็อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆจะสะดวกนะครับผม แล้วพอเราซื้อพวกน้อนมาใช่ไหมเราก็ซื้ออาหารมาด้วยนะครับ นี่ไงพวกอาหาร จะหน้าตาอย่างงี้เนาะ โอเค และก็คือกดตัว G นะครับเปิดเมนูสัตว์เลี้ยงขึ้นมาเนาะ อันนี้ผมอยู่คาบิบาร่านะครับผมก็กด add ตรงนี้ได้เลยกดไปให้มันครบ5รอบเนาะ แล้วมันก็จะมีเป็นแถบเปอร์เซ็นต์ขึ้นมานะครับผม ก็คือ ไอ เราต้องรอให้แถบสีแดงอะเต็มก่อนเนาะมันจะมี2รอบก็คือ รอบแรกก็คือ15นาทีครับผม แถบสีเขียวก็จะขึ้นเป็น 50% เนาะเราก็มากด เดี๋ยวมันจะมีให้กดให้อาหารเนาะ ในรอบแรกเนาะส่วน15นาทีหลังก็คือ หลอดเขียวเต็ม100เนาะ ก็มากดสัตว์เลี้ยงได้ส่วนไอเทมที่ drop นะครับก็จะมีเป็นปลอกคออันนี้แน่นอนปลอกคอ แล้วก็สมุดสัตว์เลี้ยงส่วนอีกอันนึงจะเป็นนักเก็ตสแตนเลสนะครับผม ก็เดี๋ยวอีกประมาณ15นาทีเนาะ เดี๋ยวเรามาเจอกันดีกว่า นี่ก็ปล่อยเหม่อไว้ได้ครับเพื่อนๆก็พับจอไปหาอะไรทำก็ได้เนาะ โอเค มาเจอกันครับผม โอเคทุกคนตอนนี้ก็ ผ่านมาประมาณ 34 นาทีได้แล้วนะ ก็ 98% นะครับผมสำหรับหลอดแดงเนาะอันเนี้ย <chuckles> มันก็จะขึ้นเสียงเพลงแบบเมื่อกี้เนาะ ก็ให้เรามากดตัว G นะครับ นี้เนาะ สีเขียว กดไปก่อน แล้วก็มากด คลิปนะครับ เดี๋ยวอีกทีหนึ่ง เหมือนเดิมครับผม แล้วเราก็รอไปอีก 15 นาที สำหรับรอบนี้จะเก็บสัตว์เลี้ยงได้แล้วเนาะ ก็คือรอบแรกก็คือจะเป็นการให้อาหารนะครับผม ก็คือระบบเนี้ยแหละ สำหรับผมว่ามันดีกว่าเมื่อก่อนนะ ซึ่งเมื่อก่อนก็คือเราต้องไปตามสัตว์เลี้ยงใช่ไหม ก็กดตัว E เพื่อมาให้อาหาร ว่ากดเก็บ มันก็จะยุ่งยากหน่อย อันนี้สำหรับคนที่แบบว่าจะเอายังไงเดี๋ยวก็คือสำหรับอย่างผมอะ <chuckles> ขี้เกียจเดินเก็บเนาะ อันนี้คือแบบตอบโจทย์มากเลย มันก็จะมีส้มอยู่บนหัวนะครับ <chuckles> เดินดุกดิกส่ายหางดูหางนี่ ดุกดิกดุกดิกดุกดิก <chuckles> โอเคครับผมทุกคน เดี๋ยวเรารออีกสักพักหนึ่งนะ 5 นาที เรามาเจอไฟด้วย โอ้โห อยู่ตรง แต่ไม่เป็นไรครับผม เมื่อเราอยู่ในสัตว์เลี้ยงแล้วเราก็ละทิ้งโลกภายนอกไปนะครับ เพราะว่าถ้าเราออกจากพวก ออกจากเขตสัตว์เลี้ยงเนาะ มันก็จะเริ่มนับใหม่ ไม่ดิ มันสัตว์เลี้ยงเราก็จะหายนะ เราก็ต้องมาเข้าแล้วก็มาวางสัตว์เลี้ยงใหม่ แล้วก็รอเวลาใหม่ ตามนั้นเลยครับ ก็ระวังระวังกันด้วยนะครับผม ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ก็จะมีคนมายืน ตอนนี้ก็ประมาณตีสี่ ช่วงนี้คนก็จะไม่ค่อยเยอะเนาะ คาปิบาร่า แต่ถ้าแบบเอาคนเยอะๆเลยนะ ช่วงแบบประมาณหลังรีเซิร์ฟตอน 6 โมงเย็นอะ คนที่อยู่แบบอาปาก้าเนาะ ผมเคยเห็นอะ เต็มที่ 60-70 คนอะ channel หนึ่งอะ อยู่กันแบบ โอ้โห เข้ามานี่คือแบบมีทุกมุมอะจริงๆ แต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าตรงอัลปาก้าตรงนั้นน่ะ มันค่อนข้างสวยกว่านะ ผมไม่ซีเรียสหรอกผมอยู่ตรงนี้แหละ เอาแบบเงียบๆสงบๆดี โอเคครับผม เดี๋ยวเรามาเจอกันอีก พับจอไปหาอะไรดูได้นะ ก็ ใกล้เสร็จ ตอนนี้ก็ เดินทางมาถึง อ้าว เต็มแล้วเหรอ โอเค เต็มแล้ว เต็มแล้ว ผมตั้งนาฬิกาเผื่อไว้แล้วนะ โอเค ก็เดี๋ยวเรามาให้อาหารนะ รอบสุดท้ายแล้วก็ พอเป็นสีเขียวอย่างนี้เนาะ ก็เก็บได้
ขณะนี้กล่องไอเทมโบนัสพิเศษได้ตกลงสู่พื้นแล้วนะคะ
ก็เมื่อมันเป็นสีเขียวอย่างนี้ก็สามารถกดเก็บได้เลยเนาะ แล้วก็จะมี ดรอปตรงนี้ จะได้พวก สมุดน้อนหรือไม่ก็นักเก็ตไหม เดี๋ยวมาดูกัน ได้ไหมเอ่ย เอ๊ะ ไม่ได้เลยเหรอ <chuckles> อันนี้คือไม่ได้เลยนะ ผมว่ามันแปลกๆ ไม่เป็นไรครับผม ก็ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร การดรอปมันก็ ไม่ค่อยมาก ก็ใครที่สนใจมาเลี้ยงน้อน อย่าลืมมาเลี้ยงกันนะ 15 นาทีแรก มาให้อาหารเนาะ ก็ อีก 15 นาทีหลังก็ให้อาหารแล้วก็รอเป็น ประมาณนี้แล้วกันเนาะ แล้วเจอกัน ผิด อ๋อ ลืมแล้วท่าไหนอะ อ๋อ ท่านี้ โอเค บ๊ายบาย